นี่แม่ หมาผู้ใดหมาเจ้าบน
อืม
เลี้ยงหมาดำ แวะ มา เยี่ยมยามถามข่าว เจวอนะครับ เลยมาซื้อ ตำบักฮุงไปกินน้ำ
บ่ใช่บักเกาะหน้าบักกอกที่เท่า
บ่ต้องใส่ดอกบักกอก
ไม่ต้องหน้าสิ
ใส่ตั้งแต่บักนาวครับ
เหตุ
เพราะว่าผมบ่มาบักกอก
แซ่บบ่
บักกอกนี่มันต้องตำใส่ปลาซิว
จ้ะ ตามใจเจ้า
<laughs> ก็ต้องตามใจผู้ซื้อตัวครับ สิมาตามใจผู้ขายบ่ได้เด้ครับ มันต้องตามใจลูกค้าแม่นบ่ครับ
จ้ะ
พี่น้องครับกล้วยหลายเด้อมื้อนี้นะครับกล้วยหลายนะครับ กล้วยเจว่าหลาย มื้อก่อนเจ้าคือปิดร้านเนาะเจ้าไปใส่เจ้าโอ้เจ้าไปเอาของบ่ ฮะ เจ๊
ไปรับปริญญาหลานไป
โอ้บ่มื้อนึงอีกไหม
วันนึงเขาก็ไปธุระ
เออไปธุระ
เสียค่าสหกรณ์ข่อย หลายเขายากเขา
ยากเนาะ
อืม
คนดังมันยากอีหลีเจ้าไปใส่มาใส่
ยาก
อืมคนงามคนผู้งามคนผู้ใคร
จ้า
ไปใส่มาใส่มีแต่คนเป็นห่วง
เห็นว่ามันจะเมียล่ะหรือว่าเมียไปใส่เนาะ เมียไปหาผู้บ่าวเมียตัว
ไม่ไปหาผู้ว่าตรงไหนตัวนี้
ให้ไป
โอ้ล้มมาที่พี่น้องเอ้ย
เอาว่าอายุสิเขา
ล้มแรงวะฮึ
อายุสิเขาว่าเท่า
พายุแจ้งแล้วว่าผมบ่มีพี่น้องเป็นกรมอุตุไหม เลยบ่รู้
เอาเท่าเสียข่อยเนี่ย
บ่บ่บ่เอารถ
ขอลอง
บ่ขอร้องกันได้ที่เอาเออ
อืมสวัสดีสิ อีตัวซิบคำแง่แซ่บข่อยว่าเจ้าซิม
แซ่บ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 
ขาดยังบอกข่อย
ฮะ
จางเข้มบอกข่อย
อืม
ขาดยัง จางไว้เถอะ
จางหน่อยหนึ่ง
จางใช้ปลาร้าให้เนาะ ยังน้อยเจ้ากัน ขอบคุณพี่เอาบ่
บ่บ่
มักดิ
ผม มีเงินสำนันครับ
เส้นไว้ บ่ได้บายผัว
เส้นไปสิบบาทบ่ครับ
จ้ะ เคยบายผัวเกีย
แล้วท่านก็เอาข้าวปุ้นมาหนึ่งก็ได้ครับเส้นไว้เนาะ
นี่นะ ทองแดงเขาปุ่นเขา
หื
นี่ทองแดงก็มี
บ่บ่บ่ดองแดงดอง นั่นดอกเอา
โอเค
ธรรมดานี่ละ
ธรรมดาก็บอกมา
อืมอืมอืม
หม้อกล้วยเอาบ่
บ่บ่
เดี๋ยวจัดให้
มันมีแล้ว
ฮะ
มีแล้วครับ
จ้ะ
เธอจะอยู่คอยใคร หัวใจฉันเฝ้า
อันนี้มักว่าเหรอ
ถามหา ใส่รถ เฝ้า แต่รักการดา ปรารถนา เธอมาแนบกาย สองแขน ยังเฝ้าคอยนาง แถมวางสีห้องหัวใจ
กล้วยปะเหรอ กล้วยวะ
แล้วเธอ
ได้ขาบอกเขาเด้อ
จะอยู่คอยใคร บอกได้ไหม
อืม
ให้ฉันรู้ที ฉันยังเฝ้า
ว่าวะ
คอยเธอว่าเดี๋ยวครับ
จ้ะ
ผมไปก่อนนะครับเด้อ
โอเค
รักเธอเชื่อไหมคนดี
อืม
รักจนสุดชีวิตโอ้ยนอนจะมันเส้นมันถือเพลงเนาะ ต่อให้สาบานสารได้เชื่อไหม รักเธอเท่า ฟ้า
พี่กุญแจลืม
ว่ากุญแจมั้ยกุญแจไว้ผมนะครับ
ดูกุญแจ เอาวางผู้ใด
เจ้าสังเกตว่าว่าข่อยเอาอันนี้อันนี้เจ้าว่าอีหยังนี่ อันเป็นเป็นผ่าหยังจะมึงดีๆมึงนี่
อันนี้ปู
อันนี้ บนผ่าหลวงปู่น่ะ ผ่าพอข่อยตัวนี่ผ่าสโลกอีพอตัวนี่ อืม พอกันชิมหน้ากันแล้วกันพี่น้องครับอยู่ดีมีแห้งสุขทุกคนความเจ็บจะสะได้ความไข่จะสมีห้าคือเก่าหรอครับบอบอนะครับห้าคือเก่าพ่อครับ
อันเดียวบ่
อ่าพ่อกันชิมหน้ากันแล้วกัน เดี๋ยวเราเราสีใกล้มือครับเดี๋ยวสีแวะมาหาเพิ่นไม่นะครับเพื่อจะเอาหวยเด็ดๆกับเจ๊วอนะครับ เจ้าแม่หวย
จ้ะ เดี๋ยวนี้ให้เขาเจ้าช่วย
แม่น้ำวอ
เอาก่อน
พักเจ้าเหี่ยวเลยตัวนี้ไหม
เอาจัง
โอ้บักฮวงนี่คือบ่ปิดไปตำขายนะนี่มันมันเป็นตากินบ่นี่ ปิดแน่เห็นว่ากันเลย
ไปเฮ็ดหยัง
อืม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  บายบายบายไปนะครับ
ไปครับกลับไปนี่ให้เรากัน
อืมอืมไปไป เพิ่นมาเห็ดไฟให้บ่
เออ
โอเค
ไปว่าแล้วไปว่าแล้ว